မ ோம் လီနေစနာမွေးဘိုင်ထောင်းနေတာရောအော်ဒီနေ့ကတော့သူများမချက်စားတဲ့အစာကျမကရှင်တို့ချက်ကျွေးမယ်သူများအငဲနဲ့ပြည့်နေတဲ့အစာကိုခင်းပွဲချအောင်ကျမချက်ကျွေးမယ်ပြပါလေခဏလေးစောင့်ကြည့်လိုက်ရှင်တို့အငဲနဲ့ဒီမယားချက်စားဖို့မလားကျမချက်ကျွေးမယ်ပြပါရှင်ဒီနေ့ကတော့เนาะခဏလေးစောင့်ပါကျမပြက်ပေးလိုက်ပါဘာကြီးဟုတ်ဒီညက်ကျတော်နဲ့သောင်းသားပါ

ဟဟာကေ hai, tha, Hi, ာင်းစားပဲလေဒါဖျဲတီလောစားစားလားဟမ်ဘာလို့လောစားစားတော့ဒါချက်စားလို့ရတယ်ဘာလို့မှမသိကြမှန်းလားဒါကသူရဲ့အသားကိုစားပြီးလို့ရှိရင်သူရဲ့အခွန်ကိုချက်စားလို့ရတယ်ရုပ်ကြီးစိမ့်နဲ့ချင်းချင်းဆက်ဆက်လေးချက်စားเนาะဘာမှဖြစ်စရာမလိုဘူးဒါလောစားစားမှာောက်ဘုဒ္ဓလူစားစားကျမတို့ငငယ်တဲ့တော့ကဆိုရင်ကျမတို့အမှန်အမြင်မ်းချက်ကြွေးတယ်ကယူအားမအချမ်းပါနေတော့ကဆိုရင်လေဖျဲတီစိုက်တယ် เพียดีไซนเพียดีอะซาบิโลชี่เอี่จะมาตัอดีวคงจะชัดซาเลยจะมาอเมริาจเรียกอะไจะมาัวอเมราเลยอารมอ่อนจะับดีเนฮิมนด้เชียวชัดจุยมาตัวพี่มาว่าตาต้องชัดตาเลยใ่ไหมิลมีเนาะจิลลมีว่าเออที่มาเปียบไปแลาบ้าเออหมามาเปียเสียมาเลยพตาอาของชัซาวูอย่าเลยตะไลฮนใช่เหรอตะไลฮ่เนาะแ่ขนาดลิซ่าชัดจุยเปย่าไหม ລະການ less สุดອືເຈົ້າເຈົ້າກໍຍັງສາໃຈປິ່ນວ່າຕາດາເດົາກໍຕາບາເນາະວ່າຕາບາຊິຫນາກໍອຄູສະເປຊຽວນໍາບໍ1ເພຍດີບໍ່ເພຍດີແັດເຊັມມາຜິດບໍ່ລະຊິເພຍດີບໍ່ລະແມ່ນຕ່າງເຈົ້າດີແນ່ໂອ້ຈັກຫນອນຄານຖ້າມາລະຊິເອີຍໍຕະຫນົມເມົາສະຫນົມເມົາແທ້ບໍ່ລະຈະມາໃນງານຈາແລະອ້າຍມາຄະສາໂຊລະເດີ້ ยไปเสกนะพนพี่แลแท้บอเลยเชนนัพี่อน่งะเนาะเยแค่สามเด้อเอ็นชมมาเนาะตาจะตามมาปะจะตามมากับอนะงแทบอเลยเช่นเนาะตาเห็นชมมาปะเป็นว่ทำไมยากๆไปล่ะไมนี่กัเลยเนาะตาาสีาตาสีแท้ไรบ่าพีเชน စီမြန် u, းမ tamam. okay, okay, ျ so, ားမလို့ဦးနော်ကဲစားဟိုရာမယ်ရှင်ကဲတီလိုမျိုးတီလိုမျိုးအရင်မွေတယ်နော်ဒီမှာကတ်ကတ်လေးရိုက်ပြလိုက်ပါအောင်တီလို啊အေးတီလိုမျိုးမွေဒီမှတ်ချက်တယ်နော်ရန်ကောင်းມີဖွင့်နှာအနှာမတီလိုမျိုးအင်ရင်မွေရရတယ်နော်ဒီမှာအញ្ញမ်းစားလုကောင်းတယ်ခရဲ့တီးအခွန်ကိုချက်စားပါပြောခြင်းမှာတိုက်သွင်းခြင်းမှာတယ်ဟောနော်အញ្ញမ်းစားလုကောင်းတယ်ချစ်တို့ရေ ก็เอาซาเรายาเลยค้ะอยาซาโกา่ีเราเมียบาเชนซามีมาแทนมาซาแน่ๆแทนมาดีเคยอาตัวบาดีเชนิวจไปได้่เอาเชนดีมากปลาสสเปกาวนี่แเละตาพี่เดีนี่ยว่าตาต้องทัาในชะ้ตาว่าเชนลาสสเปรย์เช็ดกาวแล้วสุดจะมาเอาปียอะล่าละมี่ย้มีล่าละผิวา อยงนั้ล่ะเออประชัซนโนแสนว่านล่ะเฮ้ยใซว่าใช่ใช่แม่เนาะขนาดเลยว่าแสนชิดตัวย่ดีมามยี่ในแน่ไทยลรบีเนาะยี่ในแน่แทยบีเราดีลมีหูยาบาลิเชียี่แม่แม่ซทสามโหลเนาะชิดตัวย่เนาะจีทาบาแชซ่าโลตัยาเนาะดีดีชาชาเลยแม่แม่ทาเนาะอั่านั้สเปเชียกรามในเฮีบะ came again ซ่าลงใหม่เนี่ยชื่นๆแซ่บๆก็เลยปีมาบะจี๋เยแทมแหมแกดิละ녀ผิดตัวไปตาจับโพเซ่สอดตัวเลยရှင်จับได้ขาจะมาบะจี๋เยแทมแหมရှင်ชิตวยเย Oh my god เก็บเนบีดิมาจิไล่ป่าออกရှင်โอ้สเปเชียลเนาะสเปเชียลชิตวยด้วยเย Oh my god ชิตวยเยดิมาบะจี๋เยแท้ไล่ไปเนาะเฮี้ยอาฉินในเล่ยะไปซอดาบะจี๋เยแท้ไล่ไปบีရှင် แกที่มาจากจ้าวเชงเป็นลากก้าวและสุดตตออยางสเปเชียล้าบ่ามาเชงแกนันนัเป็นเลยเอาปีอาซเชงนันนยป้ปาบอกเนาะแกนันนัเป็นเลยเอาไล่ป่าี่เงโอมายกมากตัวหมคุจาแกสเปเชียลน้าบ่าวเอามา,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 าเห็แค่ปีาาอปาไปไล่เ่าที่มาบาวเชง นาะพย์ตีเน้วตาตงแทตาชัทาวเช่นพ่ไปไล่เบาเพอรว่ายงกาวมาชิไล่เบาเชนโอ้ไม่ก็ชิสุดูดิโพ่คอจุยไล่เบาเพวเออมาชิไล่เบาเชนจะมาตาเลยจะมาแคบพบีนี้วาอไเชนยังจะไปแชกาวตาพี่ว่านะจะมาชัทาวเชลาซาบุแลไพ่คอไล่เบาเอ๊มาเนาะ မှာပါအေးဒီမှာအရန်ကားเนาะအရာတာရှိရှိနဲ့ကျမချက်ထားပါရရှင်လာစားဖို့ကိုစိမ့်ကဘျာချမ်းသာမှုကြပါစို့တရီ